เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับเฮาสิว่าเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแปลงข้าวนะครับน่าน ห้าเก้า เบอร์ 18 ของเรานะครับ ผมนี่เนาะ ที่ในพื้นที่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมนี่ จากคลิปก่อนที่ผ่านมาผมกับลุงเขียวนะครับได้เว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้า ของข้าวสายพันธุ์นี่ครับ ผมนี่น่าน ห้าเก้า เบอร์ 18 นะครับผมหลังจากคลิปมือนั้นเป็นต้นมาเนี่ยผลปรากฏว่า ฝนตกตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมนี่เนาะ เฮาก็เลยมาเบิงมาสำรวจตรวจสอบนะครับ ว่าอ่าทั้งฝน ทั้งลมเนี่ย มีผลต่อต้นข้าวของเฮาหรือบ่นะครับ นี่น่าน ห้าเก้า เบอร์ 18 นะครับ บ่ติงคิงเลยครับผมนี่ผลปรากฏว่าต้นแข็งดีคักปะยั่งครับผมบ่ล่มเพราะต้นนะครับ แต่ว่าให้พี่น้องปอปายมาเบิงครับผมนี่
หน้าแดนเดียวกัน
สำหรับหน้านะครับอยู่ขั้นแท้ข้างๆกันนะครับผมนี่ นั่นก็คือข้าวกอขอหกครับพี่น้องครับข้าวกอขอหกเด้อพี่น้องครับ พันธุ์ดั้งเดิมนะครับกขอหกพันธุ์ดั้งเดิม ผลปรากฏว่าขณะที่บ่ท่านได้ถอกบ่ท่านออกห่วงเลยนี่ผลปรากฏว่าบาดลาบปันนากองเนาะ
เมียบสมบูรณ์
เมเป็นที่สมบูรณ์แล้วเอาครับสำหรับช่วงนี้นะครับ มาพบกับเจ้าของแปลงของเพื่อนนะครับ เพื่อสิเว้าจากันเกี่ยวกับเรื่องของข้าวทั้งสองแปลงครับ เป็นการเปรียบเทียบกันเนาะ อ่าเป็นข้าวเหนียวหน้าปีคือกันนะครับอืมแปลงนี้นะครับ ข้าวกอของหกพันดั้งเดิม กับน่านห้าเก้าเบอร์ 18 ของเรานะครับ เป็นยังไงเนาะเอาครับผม สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับครับผมครับคุณลุงเขียวของเราเนาะครับเนาะ
ครับ
คุณลุงเขียวเป็นไหนเนี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอาเว้าถึงเรื่องน้ำซะก่อนนี่เป็นเป็นตะถ่วมคือปีกายบ่
โอ้เรื่องน้ำย่านแนวเดียวคือประวัติศาสตร์สิซ้ำร้อยคือความหมายนั่นนะ
<laughs> ถ่วมคือปีกาย
อันแนวอื่นบ่ย่านหรอกครับ
ถ่วมคือปีกายนี่มันเถอะเออ
เออ ก็สิเฮ็ดคลิปให้ออกให้ไปเบิ่งเรื่อยๆครับ
อืม
ทั้งกรมอุตุเขาเจ้าว่าฝนนัดนี้คือสิเป็นนัดสุดท้ายแล้ว
เออเออเออ
เออว่า
บ่มีหยังตกใส่อีกคือคือสิไข่แน่ล่ะตี้บัดนี้
เออคัน เป็นนัดนัดสุดท้ายซึ่งเขียนอุบลรัฐก็หลายแล้วย่าน
อืมอืม
ย่านทั้งเขียนอุบลรัฐพุ่นล่ะครับ
ยันแต่เพิ่นเป่งลงมาอีก
อัดลงมา อัดอัดลงมา
เพราะว่าตอนนี้คือเขื่อนลำปาวกับเป่งคักแล้วอันเถาะ
ครับ
เออบาที่นี่ก็แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่ว่าตอนนี้มันปลายฤดูกาลแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วกันเห็นบอกว่าหนาวนี่เริ่มมื้อนี้เด้นี่
ครับ
วันวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่ลม ม้วนอากาศกดอากาศสูงสิแผ่ลงมา
ครับผมแมนแมนไอเสียในอากาศหนาวเนาะ
ครับ ครับครับ
ฝนนี่ก็สิเผาๆลงแน่แล้วเถอะเออเบาบางลงแน่แล้วอันเถอะเออเอาบัดนี้เฮามาเว้าจากันนะครับ
เบาบาง
คุณลุงเขียวเนาะ
ครับครับครับ
เกี่ยวกับเรื่องข้าวแปลงนี่เบิ่งครับพี่น้องครับนี่สังหลังอยู่นี่เบิ่งนะ เป็นตาสอนให้นะครับเอาก่อนเฮาสิไปเบิ่งว่ามันล่มจังไดไอ้สำหรับกขหกพันดังเดิมเฮานี่
ครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าฮอดไสแล้วนี่โอ
ความความคืบหน้าม่านเพแล้วครับนี่นี่เขา
้ อืม
น่านหากอเฮานี่เบิ้งนี่ครับนี่ใกล้ใกล้สิยิงแขวแล้ว
นี่ ม่านเพ ม่านเพนี่คือม่านคัก
มันเออมันคักใกล้สิยิงใกล้สิยิงแขวเห็นบ่ครับนี่มันสิยิงแขวนี่
ม่าน ม่านคักแล้ว อืมอืมอืม
ภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นมันสิยิงแขว
เออเออเออ
ยิงแขวก็ ทอด ทอด ซุ่มมันเถอะเว้าแบบบ้านๆเว้าแบบอีสานเนาะ
อ๋อ บาทที่นี่มันก็สิถอก
ถอดแล้วก็ซุ่ม
ก็สิซุ่มต่อไปเนาะ
ซุ่มซุ่มจากเกสรบัน
เออเออเมื่อกี้ว่าสิ ฉีดปุ๋ยน้ำกับฮอร์โมนผลปรากฏว่าบ่ได้เพราะว่าฝนตกเดี๋ยวพอจะ
บ่ได้หรอกครับ อืม
เบิดฝนไปนี่ละนี่ละนี่ละพอดีเลยนี่
เออ
ฉีดตอนม่านม่านเล็กๆในก็ได้หรือฉีดตอนม่านใหญ่ก็ได้ม่านเพคือกันได้คือกันวันเถาะเนาะแต่ว่าอย่าฉีดตอนอันตากเกสรเออตากเกสรเนาะ
อืม อืม เออ ตาเกสร ครับ
เอาบัดนี้ให้ลุงเขียวนะครับเว้าจ๋าเกี่ยวกับเรื่องเข่าแปลงนี่ซึ่งเป็นเข่าของพี่น้องป้องปายนะครับอ่าอยู่ข้างบ้านกันนี่ละ
ครับ เขา เขาหน้า
เป็นยังไงเนี่ย
หน้าแดนเดียวกันนี่แหละครับนี่คู่แท้นี่คู่แท้นี่สะผมนี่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 มานี่
อืมอืม อืม เออนี่นี่นี่ให้ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่
อันนี้เปียงนี่เป็นของเพิ่นดอกนี่เจ้าเอื้อน
เออ มันเป็นยังไงมัน
พัน พันกอขอหกดังเดิมครับมันลำต้นสูงมันสองเมตรพอดีครับของเจ้านี่
อืม อืมเบิ่งมาครับเบิ่ง
เห็นว่านั่นผลเสียของมันนะครับนี่
ป้าท่วมหัวมันได้นี่ขันเขาลงไปเนี่ย
เออมันสองสองเมตรพอดีครับ
อื
เนี่ย
มอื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 ม
สองเมตร มันก็ล่มใส่น้ำครับล่มล่มใส่นี่
อืมอืม อืมอืม
ยิ่งยิ่งมันม่านงี้
อืม
มันท้องงี้ม่านงี้ ห้างสิเสียหายครับนี่
ยังสิเสียหายครับตอนนี้มันเป็นยังไงอยู่ขั้นตอนใดเนี่ย
ตอนนี้มันห้อนครับนี่เดี๋ยวนี้มัน
บ่ขั้นตอนมันตอนนี้มันกลมบ่คือยังไง
ตอนนี้มัน มันกับ
คือมันกัอันนั้นคือกันม่านคือกัน
คือกันม่านคือกันครับ
เอ
อืมเห็นบน
อโอ้ม่านคือกัน
มันกับม่านคือกันครับ
โอ้ขนาดว่าบ่ทันได้ถอกเนาะ
เออขนาดบ่ท่านเห็นได้ครับนี่
อืม
มันจะห้อนวืดขึ้นได้ครับอยู่ใต้ใบมันน่ะนะ
อืมอืมอืม
เออมันบ่มีอากาศเป็นบ่ล่ะครับ
เอ อ
บ่มีอากาศโกรกช่วยนี่มันสิห้อนวืดเตี้ยเป็นบ้านเฮาภาษาบ้านบ้านเฮาเอิ้นเป็นขี่นกเจ้านกย่าง
เออ โอ
เออ้
นี่คือความเสียหายที่มันได้เกิดขึ้นมันได้เป็นจังซี่
เสียหายของมันมันบ่แก่บ่นั่นมันสิ
อืมอืม
คือหน้าดงเขาเจ้านะครับ
อืมอืม
หน้าดงเขาเจ้าบ้านเมืองเพิ่นเอิ้นเป็นสีนกเจ้านกย่างตัวเขานี่มันบ่ดี
เออเออ เออนี่ นี่นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ไอ้ที่มันลงแบบเก็บเก็บแก็บเลยนี่
นี่ เออ มันเนียบสมบูรณ์แล้วครับ
เออเบิ่งเนี่ย ไม่
เออ
มันสิไหวที่แบบนี้ไหม
มันบ่เงือกหรอกครับ
ฮะ
บ่เงือกบ่เงือก
โอ้ยตายตาย
บ่
อืมอืม
สิบ่เงือกขึ้นแม่นเงือกก็บ่ได้เพราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับนี่
อืมอืมอืม
เนี่ย มันเป็นตัวอุโทอุทั่งได้พี่น้อง
อืมอืมอืม
เห็นบ่นี่เขางามๆมาถือ
อืมอืมอืม
ถือฝนกับลม
นี่
ภายในคืนเดียวได้ครับนี่
นี่ เออเออโอ
นี่เห็นบ่นี่มัน
้ยเบิ่งนี่ครับพี่น้องครับนี่
พี่มันล่มบ่หรอ
ตายตายมัน
มันสิยุ่มเข้ากันปั๊บ
นี่ อืมอืมอืม
มันสิบ่มีอากาศโกรก
อืมอืมอืม
มันก็สิแดง นั่นบ่ล่ะครับไข่ต้นบ่เป็นเชื้อราอีก
โดย เออโดยพยังยิ่งเป็นหน้าวานพร้อม
เนี่ย แบบหน้าวานนี่
หน้าวานวานทีพร้อม
เออเออคันเป็น คันเป็นหน้าดำนี่ก็สิพ่อไข่เนี่ย
อืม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 
เป็นกกเป็นกอมันก็สิมี
อืม
ล่ม ที่ของเฮาครับบัดนี้
นี่ อืมอืม
มุมนี่หั่งหั่งสวยครับนี่
อืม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 
มุมนี่หั่งงามนี่นี่เห็นบ่นี่ครับนี่ครับ
โอ
คันที่ว่า
้ความสูงมันต่างกันมันเถอะเออ
ไป อืม ความสูงกัน
อัน
อันนั้นสูงกว่าห้องผมนี่สองเท่าครับนี่
โอ้สองเท่าถือว่าสองเท่าเนาะ
เออ อันนี้เบ็ดเสร็จก็สิประมาณเม็ดนี่ครับเม็ดหนึ่งเนี่ย
เออ อืม อืม
อยู่ในหน้าผมนี่พันนานหาเก้าห้องนี่พอดีครับนี่
พอดีได้ในเม็ดเออเม็ดหนึ่งเออ
ลำต้นแข็งนี่เห็นบ่ครับนี่
อืม
เห็นบ่ครับยิงแควแล้วนั่นหมูหมู
อืม อืมอืมอืมนี่นี่
หมูมันสมบูรณ์ได้ครับนี่หมูหมูต้นมันห่างจังหน่อย
เออเออเออ เออเออ
มันยิงแควแล้วนะครับนั่นนี่
เบิ้งพี่น้องครับเนี่ยบ่มีลมเลยเออ
ประคบประงม เนี่ย
โอ้ยก็ยันแต่อย่างเดียวเนาะ
เขาอันนี้
อืมอืม
ผมบ่เอา เอายาฉีดยาได้ครับนี่
อืมอืม
บ่เอาแต่ต้องเลยครับเพราะว่า เพิ่นเทเขาปลูกกับเอาไว้ถ่ายกินน้ำ
อืมอืม
เฮ็ดแบบปลอดสารมันเถอะ
อืมเอาสำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยมาซองเมืองหน้ากันนะครับกับคุณลุงเขียวของเฮานะครับเนาะ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างน่าน ห้าสิบเก้า เบอร์ 18 นะครับ
ครับ
กับเข่ากขหก
ท่านดังเดิม
นะครับพันธุ์ดังเดิมนะครับซึ่งเป็นเข่าสายพันธุ์เดียวกัน
อืม
ก็คือเข่าเหนียวหน้าปีเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับก็เลยมาเปรียบเทียบให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งกันนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเฮ็ดปีต่อไปนะครับว่าสิเป็นจังไดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่
ให้มาเอาให้มาเอาน้ำแฮปปี้เด้อครับเด้อแฮปปี้การเกษตรนี่ละ
เออ <laughs> เออ
ท่านเขาปลูก
เออ
ขายในราคามิตรภาพ
เอา เออ ถ้าท่านใดที่มีความสนใจนะครับผมนี่เนาะสำหรับปีต่อๆไปนะครับผมก็ประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผู้ใดอยากสิมาเบิ่งแปลงได้ป่ะนี่ คุณลุงเขียวอันนี้คือพื้นที่ถนนจากบ้านโนนตาล
มาเบิ่งเลยครับ ขึ้นมาบ้านมาคา
ไปบ้านมะคาเนาะนี่บ่
ห่างจากโรงเรียนชุมชนประมาณบ่ถึงกิโลหรอก
บ่ถึงกิโลประมาณห้าร้อยเมตร
เออ
นี่ประมาณห้าร้อยเมตรครับพี่น้องครับนี่
นั่นปั๊มน้ำมันกับโรงเรียนชุมชน
เลี้ยวไป เออเออเออ
นั่น
เบิ่งเลี้ยวไปทั้งเบิดนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เข่าเฮานี่โค้คักบ่บัด
เออพุ่น นี่ครับ
เอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมขอขอบพระคุณลุงเขียวเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับครับครับ ครับผมครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
เพิ่นสิไปยามรอบยามไส้เพิ่นเนาะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ
ครับครับ
อยากสิสั่งจองสายพันธุ์เขานะครับที่มีชื่อว่าน่าน ห้าสิบเก้า เบอร์ 18 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อยู่ที่แฮปปี้การเกษตรนะครับของเราเนาะสำหรับฤดูกาลต่อไปครับพี่น้องครับนี่สำหรับแปลงนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับผม ในการที่เฮาเสียวเก็บพันธุ์ไว้นะครับผม ตัดพันธุ์ปนนะครับรวมไปทั้งวัชพืชต่างๆนะครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์นี่ครับพี่น้องครับนี่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับแปลงอยู่นี่ครับแปลงของคุณลุงเขียวเนาะเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวันใจเกษตรกับคุณลุงเขียวนะครับ ขออำลาผ้าจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ มาสอนเข่าตอนเช้านะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคุณลุงเขียวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับอุ้ยบางนะครับเป็นตาสอนให้นี่เห็นบ่เนี่ย นี่มานใหญ่แล้วครับผมนี่นี่นี่ เป็นตาสอนให้ครับ